ปักปัก ที่ไม่รู้เลขอะไร อะ เร็ว FC เขาจะได้ไปสื่อตาม
391
391โอเควะ
โอเค
โอเคตัวนี้มันวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมบิ๊กญาติธรรมสนมนิววาไรตี้เพจคนมักหวยสนมนิว ผมมีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ไปกราบไหว้สักการะ ย่าโม ก็ถือโอกาสขอโชคขอพร กับย่าโมด้วยไปดูบรรยากาศการขอโชคขอพร มีตัวเลขนำมาฝากกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชครับจังหวัดนครราชสีมา ปักปักไปลูก คือตอนนี้ อยู่ที่โคราชนะครับโอ้อยากจะขอโชคแต่ว่าจุดธูปไม่ได้เนอะเราจะไปขอโชคด้วยการเสี่ยงทายหรือหาตัวเลขในสถานที่ณสถานที่แห่งนี้เห็นตัวเลขตัวไหนถือว่าเป็นเลขมงคลนำมาเสี่ยงโชคได้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแม่ย่า หรือย่าโมจะให้โชคกับพวกเราหรือเปล่าหลังจากที่ผมกราบไหว้บูชา ถวายดอกไม้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ
เดี๋ยวรอป้าก่อนป้า ใครถ่ายรูปลองถ่ายเป็นไหมล่ะ ลองถ่ายรูปให้ย่า
เนี่ยครับเราเห็นเลขตัวนี้ไม่รู้เลขอะไร อะ ดูครับ นี่ฮะ33หรือเปล่าหรือ23 <laughs> ผู้คนก็ เยอะพอสมควรครับวันนี้ วันนี้เยอะมากฮะมาเรื่อยๆนะครับในช่วงเช้าผมไปเจอตัวเลขตัวนี้ ไม่มีครับ เดินไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่มีตัวเลขเลย <laughs> เห็นไข่จะเป็น33หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยว เอาแบบนี้ ผมจะระบุ คนที่ใส่เสื้อ3คนนะครับหาว่าจะมีคนใส่เสื้อมีตัวเลขหรือเปล่า จะนำมาเสี่ยงโชคหรือจะเอาทะเบียนรถผมไม่เอาดีกว่าเนาะ นะเดี๋ยวไปหาคนที่ใส่เสื้อที่มีตัวเลขข้างหน้าข้างหลังดีกว่านะข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ว่า คนตัวแรกก็เอา1ตัวถ้ามี2ตัวก็เอา2ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะมีคนใส่เสื้อ ที่มีตัวเลขมากราบไหว้ แม่ย่าโมหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ผมหาแล้วก็ยังไม่มีเสื้อ ที่เป็น มีเสื้อที่เป็นตัวเลขนะครับหรือจะไปถามแม่ค้าขายลอตเตอรี่ดีเนาะ <laughs> สาธุสาธุเด้อ ย่าแม่ย่าโมครับวันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาหาแม่ย่ามากราบไหว้ขอพรขอโชคอยากจะได้โชคตัวเลขในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วเราได้เลข3แล้วครับผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อเลข3นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เราได้3แล้วนะครับนี่3แล้วนะ โอเคครับ3ยังเหลืออยู่2ตัว ที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าใครใส่เสื้อมีตัวเลขเราจะนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ วันนี้ ใส่เสื้อเลข3มา ด้วยกัน4คนนะครับ ใส่เสื้อเลข3เดี๋ยวจะหาอีก2ตัวครับ เป็นเลขนำโชคเรา ก็ห้ามจุดธูปเทียนนะครับ ก็เลยไม่ได้จุดธูปขอโชค ฮะ ให้หา
บ่หม้อไหม
ว่า ปั้น เดี๋ยวพ่อถามก่อน พ่อหาตัวเลขบ่ได้มีคนมีแค่3ตัวเดียว อันปั้น ใส่ให้มันครบ3ตัวนะ3อย่างดี
สามอะไร
เร็วๆเฮ้ยไม่มา35เลยนะ3
3 4 5
4 5ง่ายเกินไปเอาจริงๆจริงๆเอาเป็นงานเป็นการ เร็ว FC เขาจะได้ไปสื่อตาม
3 9 1
391โอเควะ
โอเค
โอเคตัวนี้วะโอเค3แต่ว่า391เนาะ
391 397
391 397โอเค ได้แล้ว ที่ แม่ยาโมนะครับน้องอันปันให้แล้ว391 397นะ โอเค เหมือนจะมีดวงแต่ไม่มีดวงเนาะ <laughs> คือไปจุดธูปไม่ได้นะครับจุดธูปขอโชคไม่ได้ที่ย่าโมเราก็เลยถือโอกาสว่า ผมไปหาแสวงหาตัวเลขมันก็จะมีตรงที่เขาเอาหัวหมูมาเซ่นไหว้เนี่ยที่ย่าโมเนี่ยเหมือนจะมีตัวเลข33ตรงไข่ มีหัวหมูมีไข่เหมือนจะมีตัวเลข33ด้วย ทีนี้มันก็ไม่มีว่าจะมีตัวเลขตัวไหนจะมีแค่ตัวนี้แหละ33ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะจากนั้นก็ไปหาต่อใช่ไหมเอ๊ะไม่มีแล้วก็เอาเสื้อใครใส่เสื้อตัวไหนก็จะเอาตัวเลขตัวนั้นมาเสี่ยงโชคเผอิญว่าไม่มีครับมีแค่3ตัวเดียว <laughs> มีแค่3ตัวเดียวก็เลยถามน้องอันปันดีกว่าลูกชายที่ไปด้วยน้องอันปันก็บอกให้3นะ3ตัวหน้าน้องอันปันก็บอกว่าอ่ะ391น้องอันปันให้นะ391แล้วก็397ไม่รู้ว่าใครชอบหรือเปล่า <laughs> 391 397ในงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นี้ครับในงวดที่จะถึงนี้ ท่านผู้ชมชอบไหมครับชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเอ๊ะน่าจะเป็นตัวไหนไม่รู้ว่า33เนี่ยจะมาหรือเปล่าหรือจะเอา391 397ที่น้องอันปันให้นะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ